สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับน้องไอซ์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นตัวที่เพิ่งปรับมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ Eland'orr นะครับผม ก็ Eland'orr มีการปรับ skill สองให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ลด cooldown ulti skill สามนะครับ ก็เดี๋ยวตานี้เราจะมาเล่น
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ใน rank ให้ดูนะว่าเป็นยังไงเนาะ ซึ่งตัวมันจริงๆมันเก่งอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันแค่ปรับให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเราลองดูกันเนาะ ตอนนี้ฝั่งเรามี Aya นะ ซึ่งถ้า Aya มาขี่หัวเราก็มันก็จะเก่งขึ้นไปอีกครับ สำหรับ Eland'orr นะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้เราเจอสกัดนะครับ ซึ่งผมเพิ่งทำคลิปไปนะ สกัด ตัวมันเก่งจริงครับ สกัด อุ้ย ขอตีหน่อยได้ไหม อุ้ย ตายไหม อุ้ย โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ ตายนะ แต่ถ้าได้ตัวนี้ก็คุมอยู่ครับ โอเค กลับมาฟาร์มต่อครับ
ราชินีต้องหลับไหล ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
เดี๋ยวเราเอา dark นะครับ จังหวะนี้
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู และมันจะช่วยบรรเทาความเจ็บ เมื่อกระแสความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป เพลิงมรณะ
อันนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนครับ
คมคลาย
ตามสไตล์ช่องเราอยู่แล้วนะ สายฟาร์ม โอเค เราได้ธนูแล้ว อืม เพื่อนบวกกันยับเลย กำลังไปครับ เราไปช่วยอาญานะ
และรอเก็บเกี่ยว
โอเค โอ้ย เอา เอาปะล่ะ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม โอเค เรามีอาญานะ เราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ ก็บินไปหาเลยอ่ะ โอ้ย ใบพอดีนะครับ โอ้ย ลิกเตอร์มา ลิกเตอร์มา ต้องจู๊ ต้องพลิ้ว พลิ้วไหว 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 พลิ้วไหวไปดิ เก็บหมดเลยครับผม โอเค เนี่ยตัวมันค่อนข้างเก่งครับ แบบเล่นพลิ้วๆหน่อยก็ฆ่ามันยากนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษา
น่าจะได้กลางครับ ตอนนี้อาญาขี่หัวเราเป็นหลักนะ น่า น่าจะเล่นง่ายขึ้นมาอีก เออ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นทารอนก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวหนาอยู่นะ
ทั้งมิตรและศัตรู
ออกทารอนก็น่าจะช่วย
มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
เบิร์ด damage ได้นะ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ลองซุ่มดูก่อนครับ ไม่รู้สกัดจะมาเปล่า มาจริงด้วย เอา ยังไง ในป้อมนะครับ
คมคลาย สิ่งที่ต้อง
เราเอา dark ต่อได้นะจังหวะนี้ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเอาทำอะไรอะทำอะไรเรา ฟึบ ฟึบ โชว์ผิว โชว์ผิว โชว์ผิวจัด โชว์ผิวจัด โอ้ย ลูกบอล ไม่ถึงครับ จังหวะนี้เอา dark ดีกว่าครับ
ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
ปกติส่วนใหญ่ผมจะเน้นตี dark เป็นหลักมากกว่ามังกรนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ dark มันได้ creep แบบมัน มันทำให้เราได้เปรียบในเลนนะครับ คือถ้าไม่ ถ้าแบบมันเอาได้ก็จะเอา dark ก่อนครับ โดยส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราไปกันบนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่เพื่อนเราจะเอาสอง buff อะดิ อุ้ย เอายังไงอะ ยังไงอะ ทำอะไรเพื่อนผมอะ ทำอะไรเพื่อนผมอะ แล้วผมเอาสุดอะ อุ้ยไม่ตาย เอาเอาเอายังไง ยังไงเรา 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 โอเค มาช่วยเพื่อนเหรอจ๊ะ
ถูกโจมตี
ตอนนี้เราเกิดนะ เวลาเอเลนดอร์เกิดนี่คือแบบ <laughs> เอามันลงยากนะครับ มัน มันไหลไปเรื่อยเลยครับ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียด
ในป้อมกลางมาอีกครับ คุ้มมากครับ อ้าว สกัดหลง สกัดหลง หลงทาง หลงทางมาหาเธอ โอเค
จงฟัง เสียงแห่งชัยชนะ
สกัดที่ว่าหนาๆนี่เจอเอเลนดอร์ที่เกิดนี่ ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เอาดาร์กนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่ากระแสความมืดจางหาย
เราปล่อยบนนะ
อยู่ตลอดไป
อ้าว อุ้ย เจ็บ สักหน่อยเป็นไงล่ะ บอกเลยตีป้อมเพลินๆนะครับจังหวะนี้ ตีป้อมเพลินๆแล้วก็ตีคนไปด้วยดี เราสามทางเลยดีกว่าครับ
ว่าน
เก้านาที สามทาง
และรอเก็บเกี่ยวมันในทาง
โอเคจบได้นะครับ เก้านาทีหรือสิบนาทีประมาณนี้ครับ โอ้โห เอาจริงตัวมันไม่ต้องปรับก็ได้แล้ว ตัวมันเก่งอยู่แล้ว อันนี้ปรับให้มันเก่งกว่าเดิม แค่นั้นเองครับ แล้วยิ่งผมตานี้มี Aya ด้วยเล่นง่ายกว่าเดิมอีกครับ
ชีวิตช่างอัศจรรย์ดังดอกไม้บาน
ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิว Eland'orr ที่เพิ่งปรับมาใหม่นะครับ โอเค ได้ เอ็ม ไหม โอ้ ไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ Aya ก็เล่นดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปที่เป็นตัวปรับใหม่มาเรื่อยๆนะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเออตัวไหนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ